สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับเอาง่ายๆดูคลิปเดียวได้3ความเห็น3ทัศนะไปเลยนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ตามไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีผมเลือกเอาเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับเซอัวบูคาเรสต์จากโรมาเนียจะเปิดบ้านเจอกับซาเบอร์ตาโรจากจอร์เจียครับเกมแรกซาเบอร์ตาโรเปิดบ้านชนะมาก่อน 1-0 นะครับเซอัวบูคาเรสต์เล่นในลีกมา 2 นัดไม่ชนะนะครับตัวหลักมีออกตาเวียนโปเปสคูกับฟอรินตานาเซ่ในขณะที่ซาเบอร์ตาโรมีเลวานโนนิชคัตวิลลี่นะครับแล้วก็ลูลี่ทาบาตาเซ่เป็นตัวทีเด็ดเงื่อนไขคืนนี้เซอูบูคาเรสต์ไม่มีทางเลือกหลังพิงฝานะครับชนะ 1 ลูกต่อเวลาแต่ถ้าชนะ 2 ลูกจะพลิกเข้ารอบนะครับผมมองว่าเกรดบอลชื่อชั้นยาเซอูบูคาเรสต์ดีกว่าเยอะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านโดยจ็อบต้องยิง 2 ลูกเพื่อพลิกเข้ารอบเลยผมมองว่าเซอูบูคาเรสต์ทำได้นะครับจะชนะห่างถึง 2 ประตูได้ในคืนวันนี้ให้เชียร์เซอูบูคาเรสต์เด็ดๆคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซโค้งทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซโค้งตรงนี้ทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะครับโดยนี้หนึ่งคู่เนี่ยเริ่มมาจากยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่2เลกที่2เวลา 5:45 นะครับเราไปดู เอล์ฟบอร์กครับทีมจากสวีเดนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโมจากนอร์เวย์เดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเป็นโมยิงกระจุยเลยนะครับเอาชนะ เอล์ฟบอร์กมาในบ้านตัวเอง4-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ เอล์ฟบอร์กดูไม่ได้เลยนะครับไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้ทางคามาในลีกของตัวเอง1-0ครับส่วนทางโมเนี่ย ตรงกันข้ามเลยครับชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเอาชนะซันเดฟยอร์ดมาในเกมลีกของพวกเขา3-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ เอล์ฟบอร์กตรงกลางจะมีรัสมุสโฮแมนนะครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางรัสมุสเอมครับส่วนทางโมจะใช้คู่หน้าเป็นทางซิเวิร์ต มันสเวิร์ดนะครับกับทางดาวิดดาโทรโฟฟาน่าครับคนหลังนี่กำลังฮอตเลยนะกำลัง top form เลยนะครับก็ต้องบอก เอล์ฟบอร์กเนี่ยแพ้มาขาดเกินไปนะครับในเกมแรกนะครับแล้วก็พวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแย่สุดๆด้วยผมมองว่าโอกาสเข้ารอบแทบจะไม่มีเลยนะครับต้องมาเจอกับโมที่ทำได้ดีมากๆนะครับในเกมแรกโอกาสเข้ารอบสดใสมากๆครับเพราะฟอร์มการเล่นของพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นมองภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่า เอล์ฟบอร์กน่าจะถอดใจแล้วนะครับคู่นี้ผมมองว่าโมมีโอกาสย้ำแค้นสูงและผมมองว่าโมจะบุกมาชนะ เอล์ฟบอร์กได้ถึงบ้าน1-0ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราปั่นไซโค้งด้วยนะครับจะขอบคุณมากนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับเจอกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะวันนี้ฟุตบอลยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกเพลย์ออฟนะครับคู่เวลาเที่ยงคืนตรงนะเยอร์กาเด้นจะพบกับริเยก้านะครับเยอร์กาเด้นชนะมา 5 นัดติดแล้วจากทุกรายการล่าสุดนะริเยก้าชนะ 2 แพ้ 3 นัดแรกที่เจอกันริเยก้าแพ้คาบ้านที่เยอร์กาเด้นมา 1-2 วันนี้ต้องมาเยือนนะตัวเล่นครับเยอร์กาเด้นฮามาเอ็กดาวแฮมปุสฟินเดลและวิกตอร์เอ็ดวาร์ดเซนส่วนริเยก้ามีอันเดรียวุกเชวิชปาโบอาบาเรสแล้วก็ฮาริสวุกชิตเป็นตัวรุกของพวกเขานะคู่นี้เยอร์กาเด้นแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆปั่นไซโคทุกคนเฮฮากันเต็มที่เลยแต่ถ้าเสมอทุกอย่างจบร้องไห้กระงมเช่นเดียวกันสีดำดูแล้วโอกาสที่เยอร์กาเด้นเล่นในบ้านแบบนี้จะย้ำแค้นริเยก้ามีสูงนะประตูเดียวเพียงพอเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซโค้งไว้กับเยอร์กาเด้นนั่นเองนะเอาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยปั่นไซโค้งวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ